เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดซึ้งนะครับที่ทำเอาหลายคนเห็นแล้วก็ต่างน้ำตาซึมกันไปตามๆกันเลยทีเดียว เมื่อในโลกออนไลน์นะครับได้มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับซึ่งเป็นไรเดอร์ได้ออกมาโพสต์คลิปการเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับของแม่ของลูกค้า หลังจากที่ตนเองนั้นได้รับออเดอร์นะครับให้ไปซื้อเค้กไปให้คุณแม่ แต่สุดท้ายก็กลับกลายเป็นภาพที่ทำเอาหลายคนเนี่ยเห็นแล้วต้องซึ้งแล้วก็ยิ้มตามเลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับ โดยผู้โพสต์นะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า มีออเดอร์จากลูกค้าท่านหนึ่ง บอกให้ไปซื้อเค้กวันเกิดให้แม่หนูหน่อย แล้วรบกวนพี่ช่วยร้องเพลง Happy Birthday ให้ด้วยนะ หนูทำงานต่างจังหวัดกลับไปไม่ได้ เราก็คิดในใจทำไมต้องร้อง พอไปถึงบ้าน แม่บอกเปิดเข้ามาเลย แม่เดินไม่ได้ พร้อมกับเปิดให้ดู ผมคิดในใจยังไงก็ต้องร้องเพลง Happy Birthday ให้ #HappyBirthday ครับคุณแม่ลูกค้า ซึ่งในคลิปนะครับจะเห็นว่าไรเดอร์ได้ถือเค้กเข้ามาในบ้านที่แม่ของลูกค้านั่งอยู่นะครับพร้อมกับเล่าที่มาจากนั้นแม่ของลูกค้านะครับก็ได้แกะกล่องเค้กก่อนที่ไรเดอร์จะเอาเทียนปักให้นะครับซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะร้องเพลง Happy Birthday แต่สุดท้ายนะครับไม่มีใครร้องตนเองก็ได้ร้องด้วยความเต็มใจพร้อมกับยกมือไหว้ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปนะครับก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยหลายคนนะครับต่างเข้ามาชื่นชมไรเดอร์คนนี้นะครับที่ทำหน้าที่ทุกอย่างให้กับลูกค้า แม้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน แต่ตอนนี้ก็เป็นเหมือนลูกหลานคนหนึ่งไปแล้ว บางคนดูแล้วก็มีน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว พร้อมทั้งอวยพรนะครับให้ไรเดอร์แล้วก็คุณแม่ของลูกค้าคนนี้เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต และล่าสุดนะครับทางด้านของไรเดอร์ก็ได้ออกมาเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ไลน์มันเด้งมาตอนประมาณ4 โมงกว่าครับ ก็เปิดอ่านปกติแล้วครับ แล้วก็ขอรายละเอียดเขาอะครับ พอเสร็จปุ๊บก็อ่านปุ๊บแล้วก็ไปส่งแค่นั้นแหละครับ ก็เขาบอกว่าบอกเบอร์โทรครับ แล้วก็ชื่อแม่แป้นนะแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรครับ แล้วเราก็บอกว่าให้ร้องเพลงวันเกิดให้แม่เขาด้วยครับแค่นั้นนะครับ ตอนแรกกับตอนแรกที่ผมไปส่งอ่ะ ผมจะไม่ร้องพี่ ทีนี้ผมว่าจะให้แกเปิดประตู ครับแกบอกแกเปิดไม่ได้เพราะขาแกขาดข้างนึง ครับ ผมก็เลยตั้งแต่ผมเห็นขาแกขาดอะไรครับ ผมก็เลยคิดว่าผมต้องร้องมั้งประมาณเนี้ยครับ ครับแกซึ้งตั้งแต่เห็นเค้กแล้วล่ะครับแต่ตรงนั้นคือมันก็รู้สึกดีครับ แล้วก็คืออยากให้ลูกค้าเขาได้คลิปเฉยๆครับตอนแรก ไม่ได้คิดอะไรเลยครับมันรู้สึกว่าคนรับเขามีความสุขครับ แล้วก็ต้องทำแถมไปหน่อยไม่เป็นไรแล้วครับไม่เสียหาย ครับ